ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ถ้าไม่อยากแบตเตอรี่เสื่อมนะครับคุณควรทำแบบไหนนะครับถ้าไม่อยากแบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับคุณควร แก้ไข การใช้มือถือของคุณอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับมือถือที่แบตเสื่อมก็คือ แบตใช้ พลังงานที่ มากเกินไปนะครับใช้พลังงานเยอะนะครับทำงานหนัก นะครับแบตก็ร้อนนะครับแบตเตอรี่ ก็ร้อนนะครับ ร้อนนะครับ เมื่อเกิดความร้อนในแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะ เสื่อมสภาพลงก็คือประจุของแบตจะ ด้อยค่าลงนั่นเองนะครับก็คือประจุของแบตมันจะตายไปนะครับค่อยๆตายไปมันก็จะทำให้เก็บไฟได้น้อยนะครับ สมมุติว่านะครับเรานะครับสมมุตินะแบตก้อนนี้นะครับอ่า แบตก้อนนี้ก็คือ สมมุติว่าแบตมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชาร์จไปหรือ ทำยังไงก็ได้ให้แบตมันร้อนก็คือชาร์จบ่อยชาร์จไปเล่นไปนั่นเองก็คือแบตทำงานหนักนะครับไส้แบตเตอรี่นะครับสมมุติว่าเป็นสีเขียวนี้นะครับไส้แบตเตอรี่นะครับทำงานหนัก ทำงานหนักไปนะครับไส้มันก็จะ ลดลงนะครับสมมุติสีแดงนี่คือการ ลดลงของไส้แบตเตอรี่นะครับเป็นจุดๆแบบนี้นะครับอ่าก็คือสีแดงจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งเพิ่มขึ้นก็คือแบตเสื่อมสภาพลงนะครับยิ่งเพิ่มเยอะนะครับยิ่งเพิ่มเยอะแบตก็จะบวมนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่มีความร้อนนะครับแบตร้อนนะครับไส้เสื่อมนะครับไอ้ไส้ที่เสื่อมนั่นแหละครับมันจะทำให้แบตของเราพองนั่นเองนะครับ ก็ พยายามนะครับเพื่อนๆพยายามทำให้แบตอันนี้เย็น นะครับก็คือทำให้เครื่องของเราเย็นนะครับอย่างเช่น เมื่อไหร่ที่เครื่องรู้สึกร้อนให้เราถอดเคสออกนะครับอย่าวางโทรศัพท์ไว้ในที่ที่มันร้อนตากแดดในรถยนต์หรือ ที่ไหนที่มันมีความร้อนเยอะนะครับความร้อนเยอะทำให้มือถือร้อนร้อนจะมีผลกระทบกับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเมื่อแบตเตอรี่ นะครับชาร์จบ่อยไปชาร์จไปชาร์จมานะครับชาร์จไปเล่นไปนะครับไส้ของแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับพอเสื่อมสภาพนะครับก็จะทำให้แบตบวมขึ้นมานะครับแบตบวมขึ้นมาบางคนนะครับชาร์จเต็มเร็วนะครับ ชาร์จเต็มเร็วนะครับหมดเร็วชาร์จเต็มเร็วหมดเร็วก็คือ การชาร์จก็คือแบต สีเขียวๆนะครับสมมุติว่าสีเขียวๆนี้นะครับคือไส้แบตที่มันดีนะครับสีแดงคือไส้แบตที่มันเสื่อมนะครับ สีเขียวๆนี้ก็มันเหลือน้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็คือ เวลาเราชาร์จไปนะครับ สีเขียวๆนี้ก็จะทำงานนะครับ สีแดงไม่ได้ทำงานเลย มันก็เลยเต็มเร็วนะครับ เพราะสีเขียวเหลือน้อยนั่นเองนะครับ เวลาใช้ไปก็แค่ไฟก็มีแค่สีเขียวนี้เห็นไหมครับ อ่า สีเขียวนี้ก็จ่ายกระแสไฟไป มันก็หมดเร็ว เพราะว่าไส้มันเหลือน้อยลงเต็มทีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่านะครับ มันชาร์จเต็มเร็วนะครับ แบตหมดเร็วนะครับ เพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนแบตนะครับ การ ที่เราเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ก็จะทำให้เครื่องของเราดีขึ้นนะครับ บางทีแบตที่เสื่อมอาจจะทำให้มือถือของเราพังไปด้วยนะครับ ก็คือแบตบอกอุณหภูมิที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ไอ ซี ที่ควบคุมอุณหภูมิของแบตอยู่ในเครื่องของเรานะครับ บอกว่า แบตนั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ ไอ ซี ก็คือ ไอ ซี ชาร์จ หรือ ไอ ซี คุมแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ จะทำงานหนักนะครับ เมื่อทำงานหนักไปมานะครับ มันก็จะทำให้การชาร์จไม่เข้าไปโดยปริยายนะครับ ถ้ามันเสื่อมก็จะชาร์จไม่เข้าบ้างนะครับ ไม่ชาร์จบ้างประมาณนั้นนะครับ แบตเสื่อมนะครับ อันตรายนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันผิดสังเกตนะครับ เราใช้ใช้ไปนะครับ เมื่อเมื่อใช้ไปปกติ แต่วันนี้เฮ้ยแบตทำไมมันผิดปกตินะครับ เครื่องร้อนผิดปกตินะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนแบตนะครับ ถ้ามันผิดปกติก็ให้ไปเปลี่ยนแบตทันทีนะครับ ก็จะช่วยให้มือถือของเราใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าชาร์จไปเล่นไปนะครับ พยายามอย่าชาร์จไปเล่นไปนะครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำได้นะครับ แต่อย่าทำบ่อยนะครับ พอทำบ่อยการเก็บประจุการคายประจุของแบตเตอรี่ก็จะ ทำงานหนักนะครับ เพราะมันเก็บและคายพร้อมกันนะครับ แบตเตอรี่ทำงานหนักก็แบตก็เสื่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ มือถือทุกวันนี้นะครับ แบตเสื่อมเร็วนะครับ แบตเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นายช่างจนแนะนำนะครับ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นี่สำคัญเช่นกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไปซื้อแบต ไปซื้อสายชาร์จตามร้านนะครับ ซื้อสายชาร์จตามร้าน พี่ก็บอกว่าพี่ซื้อสายชาร์จหน่อยนะครับ เอาแบบนี้ไหมครับ แบบนี้ชาร์จเร็วมากนะครับ จากที่ เครื่องพี่เคยชาร์จหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ชาร์จประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ หรือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ โห เพื่อนๆก็ไปซื้อมาชาร์จ โอ้โห มันดีมาก มันไวมากนะครับ แต่ไม่รู้อะไรนะครับ เมื่อไหร่นะครับ ที่เราไปซื้อ สายชาร์จนะครับ สมมุติว่าสายชาร์จของเรานะครับ หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับหนึ่งแอมป์นั่นเองนะครับ แต่เราไปซื้อ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ นะครับ มันก็คือชาร์จเป็น สอง เท่า และก็ชาร์จเป็น สาม เท่านั่นเองนะครับ ชาร์จไวกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ แบตเตอรี่ของเราหรือเครื่องของเรานะครับ ต้องการไฟแค่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เพื่อเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ไม่ได้รองรับ fast charge นะครับ อ่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่ สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ เข้าไปนะครับ จะทำงานให้จะทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนักยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ากระแสไฟมันแรงกว่านั่นเองนะครับ แบตก็เสื่อมง่ายกว่านะครับ ก็ระวังข้อนี้ด้วยนะครับ เราก็ไปดูว่าปลั๊กที่เราซื้อมาจาก โรงงานนะครับ หรือเราแกะกล่องมานั่นเองนะครับ ว่ามัน หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ กันแน่นะครับ ก็ใช้ให้ตรงกับที่รุ่นของเรา สามารถรองรับได้นั่นเองนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธี ถนอมแบตเตอรี่นี้ไปใช้ดูนะครับ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับทำให้แบตเสื่อมนะครับ แต่ถ้าส่วนมากนะครับจะเกิดจากการชาร์จนี่นะครับ เกิดจากความร้อนนะครับทำให้แบตเสื่อมนะครับ มือถือทุกวันนี้แบตเสื่อมง่ายนะครับ นายช่างจนบอกได้เลยนะครับ แบตเสื่อมง่ายเพราะอะไรนะครับ มือถือทุกวันนี้ใช้งานหนักนะครับ ใช้งานหนัก นะครับ ไม่เหมือนมือถือรุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นก่อนๆฟีเจอร์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแต่โทรแต่รับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม แค่นั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้มีทุกอย่างนะครับ หน้าหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แสงเยอะขึ้น ทำงานหนัก มากยิ่งขึ้น กินแบตเยอะขึ้น นะครับ แบตก็เสื่อมง่ายนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ